วันนี้เราจะมาขยายความกวีที่ฌอนเขียนไว้ปีที่แล้ว Broken Times. Dear Time, why do you tick so silently, as if you were trying to slip away quietly? Could you not tick louder to remind us that you are leaving? Maybe we'd waste you less and appreciate you more. ผมน่าจะนั่งเราได้ยินเสียงนาฬิกาอยู่ แต่จริงๆ เวลามันไม่มีเสียง It's just หายไปเรื่อยๆ ก็ Dear Time ถึงเวลา Why do you tick so silently, as if you were trying to slip away quietly? เสียงนาฬิกามันเบามากใช่ไหมทำไมเบาจังเลย As if you were trying to slip away quietly แบบพยายามแบบหนีเราหรอก็ถามว่า could you not tick louder ดังกว่านี้ได้ไหม เพื่อเตือนเราว่าคุณกำลังค่อยๆหายไป ถ้าคุณทำแบบนั้น maybe we'd waste you less เราอาจจะเปลืองคุณน้อยลง and appreciate you more เราอาจจะเห็นคุณค่าของคุณมากกว่านี้ ถ้าเราได้รู้ว่าอยู่กำลังหายไปเรื่อยๆ